สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามารู้จักกับตัว LIFF นะครับ หรือว่าตัว LINE Front-end Framework นะครับ ก็ใน เนื้อหาวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนขั้นตอนของการสมัครใช้งานตัว LIFF กัน แบบ step by step เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเออทำความรู้จักกับตัว LIFF สักนิดนึงก่อนนะครับ ตัว LIFF เนี่ยหรือว่าเป็นตัว LINE Front-end Framework เนี่ยก็ มันเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ รันตัวเว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ ภายในตัวแอปของ LINE ได้โดยตรงนะครับ โดยมันจะทำงานผ่านตัว Web View นะครับของตัวแอป LINE นะครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องเออเปิดตัวเบราว์เซอร์แยกออกมาต่างหากนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถ ใช้งานตัว LIFF นะครับ เชื่อมต่อกับ ระบบล็อกอินระบบสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้า หรือว่าจะทำเป็นระบบ สะสมแต้มแลกของรางวัลอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำได้แบบอัตโนมัตินะครับ โดยผ่านการ เชื่อมต่อของตัว LINE กับตัว LIFF นะครับ จุดเด่นของตัว LIFF เนี่ยครับก็คือ เราสามารถเชื่อมต่อกับ บัญชี LINE ของผู้ใช้ได้ง่ายนะครับ ก็คือสมมติว่าลูกค้าของเราเนี่ยใช้ตัว LINE Application อยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ แทบทุกคนนะครับก็จะมีบัญชี LINE อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เพื่อความสะดวกก็สามารถเชื่อมต่อระบบที่เราพัฒนากับตัวบัญชี LINE ของลูกค้าได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับตัว Messaging เอ พี ไอ นะครับ หรือว่าตัว LINE Bot ได้ด้วยนะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่เราก็จะทำให้มันเป็น responsive design แล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งในหน้าจอมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเน้นที่การใช้งานในมือถือซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการสมัครใช้งานตัว LIFF กันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องมาที่ตัว เว็บไซต์ของตัว LINE Developer กันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้อง ล็อกอินนะครับ โดยใช้บัญชี LINE ของของผู้พัฒนานะครับ อันนี้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ตัวคอนโซลกันนะครับ ในตัวคอนโซลเนี่ยถ้าเกิด ยังไม่ได้มีการสร้างตัว provider มานะครับ ก็แนะนำให้สร้างตัว provider ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้อันนี้คือมีตัว provider แล้วนะครับ ก็สมมติว่าเราสร้าง provider มาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัว provider เลยนะครับ แล้วภายในตัว provider เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างตัว channel ต่างๆ ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตัว channel เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับบริการต่างๆของตัว LINE อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัว LINE Front-end Framework ที่เราจะใช้นะครับ โอเค ทีนี้ตอนสร้างตัว Channel ใหม่นะครับ สังเกตว่ามันจะไม่ได้มีตัว LIFF หรือว่าตัว LINE Front-end Framework ให้เลือกให้เลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็น LINE Login แทนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ โอเค อันนี้ก็เลือกเป็นไทยนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดมีรูปของตัวระบบก็สามารถใส่รูปไปได้นะครับ แต่เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ไม่ยังไม่มีรูปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัว Channel ของเรานะครับ แล้วก็ใส่พวก description นะครับ แล้วก็ตัว App Type อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราใช้เชื่อมกับตัวระบบอะไรนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นเว็บแอปนะครับ โอเค แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีพวกลิงก์ policy หรือว่าพวก term and condition อะไรต่างๆ ก็สามารถแปะลิงก์มาได้นะครับ เสร็จแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ create ได้เลย โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ตัว Channel ที่จะใช้งานตัว LIFF มาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้คีย์ตัวแอป LIFF ขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่ตัวแท็บนะครับ มันจะมีแท็บตัว LIFF อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย เราจะสามารถ add ตัว LIFF App เข้าไปได้นะครับ กด add อันนี้เราก็ใส่ตัวรายละเอียดของ LIFF App ของเรานะครับ อันนี้เราก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่เราใช้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นขนาดหน้าจอที่จะใช้แสดงนะครับ เวลาที่ user เนี่ยเขาเปิดมาอยากให้หน้าจอมันแสดงขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเป็น full ก็คือเต็มจอเลยนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กลงมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นตัว full ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว endpoint ยู อาร์ แอล อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเว็บแอปของเรานะครับ ที่จะนำมาเชื่อมกับตัว LIFF ตัวนี้นะครับ โดยที่ลิงก์เนี่ยจะต้องเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับ โอเค เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นตัว scope ก็คือตัวข้อมูลหรือว่าสิทธิ์ที่เราจะขอจาก user นะครับ เบื้องต้นเนี่ยอันนี้เราก็จะขอสิทธิ์พวกโปรไฟล์พวกชื่ออะไรจากตัว user มานะครับ หรือว่าถ้าเกิดของของเว็บแอปคนอื่นอยากจะใช้ฟีเจอร์อะไรเพิ่มนะครับ ก็สามารถติ๊กเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในตัวอย่างเนี้ยเราจะใช้แค่ข้อมูลโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับโอเค ต่อไปก็เป็นการ add friend นะครับของตัวบัญชีที่เชื่อมกับตัวตัว Channel นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งเป็น on ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเค ตัว module mode อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็กด add ได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัว LIFF App ของเรามาแล้วนะครับ ส่วนที่เราจะเอาไปใช้งานต่อก็คือตัว LIFF ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ Copy แล้วก็ส่งไปให้ผู้ใช้ทาง LINE หรือว่าเราอาจจะทำเป็นปุ่มในระบบเรานะครับ ให้ผู้ใช้คลิกได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะลิงก์มาที่ตัวหน้าจอของระบบ LINE นะครับ แล้วมันก็จะดึงตัวเว็บแอปของเราเนี่ยขึ้นไปแสดงในตัวแอปของ LINE ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการจบนะครับขั้นตอนของการสร้าง Channel นะครับสำหรับจะใช้งานตัว LIFF App นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันบ้างนะครับว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการสมัครใช้งานตัว LIFF App ไปแล้วเนี่ย เราจะนำตัว LIFF App เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจได้ยังไงบ้างนะครับ หรือว่าจะเอามาใช้ทำระบบอะไรได้บ้างที่มันจะช่วยเพิ่มเอ่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ ก็ในตัวเว็บไซต์ของตัว LINE เนี่ยเขาก็จะมียกตัวอย่าง use case นะครับที่ใช้มาครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอยกตัวอย่างสักเอ่อหนึ่งหรือสอง use case นะครับ อย่างตัวแรกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการนำมาใช้ในระบบการระบบร้านค้านะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับธุรกิจร้านค้าหรือว่าค้าปลีกครับที่ ต้องการที่จะใช้ตัว นำตัวดิจิตอลนะครับเข้ามาพัฒนาประยุกต์กับร้านค้านะครับ ก็สามารถใช้ตัว LINE เนี่ยพัฒนาเป็น ระบบเชื่อมเชื่อมโยงกับตัวร้านค้าได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวในอดีตเนี่ยปัจจุบันเวลาที่ลูกค้าจะเข้ามาที่ร้านค้าใช่ไหมครับ process ก็คือลูกค้าก็จะแค่เดินเข้ามาดูของแล้วก็จ่ายเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรานำระบบเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ ตั้งแต่ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าร้านได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นถ้าเกิด เรา ทำตัว LINE นะครับ เชื่อมกับตัว LIFF App แล้วก็ ให้ลูกค้าใช้งานใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถ ส่งพวก โปรโมชั่นนะครับต่างๆนะครับ ผ่านตัว LINE ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดตัวร้านค้าของเราเนี่ยมีเรื่องของ ระบบจองคิว หรือว่าระบบนัดหมายอะไรต่างๆนะครับ มันก็ สามารถที่จะส่งข้อมูลผ่านตัว LINE ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น process ก่อนที่ลูกค้านะครับจะเข้ามาในร้านนะครับ คือคือก่อนลูกค้าจะเข้ามาในร้านเราสามารถที่จะส่งข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้าได้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอลูกค้าเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเนี่ย สิ่งที่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็คือเวลาที่ลูกค้าเข้ามาอยู่ในร้านเนี่ยเขาสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆ ของ ตัวสินค้านะครับ เพื่อที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อาจจะดูเช็ค ราคาโปรโมชั่น หรือว่าอ่านรีวิวอะไรต่างๆ ได้นะครับ แค่หยิบตัว LINE ขึ้นมาที่เชื่อมกับตัวระบบแอปของเรานะครับ สแกนที่ คิว อาร์ Code ก็สามารถดูรายละเอียดได้เลย ต่อมานะครับก็คือ สามารถเชื่อมต่อกับระบบชำระเงินได้เลยนะครับ ก็คือ พอลูกค้าเขา เอ่อทำการ อาจจะเป็นวิธีการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ เก็บออเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำจ่ายผ่านระบบได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องไปต่อคิว รอคิวที่แคชเชียร์เพื่อชำระเงินนะครับ รวมถึงการสั่งซื้อแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บ record นะครับทำเป็นเหมือน เอ่อเป็น membership นะครับ ก็ เก็บสะสมแต้มนะครับ ผูกกับบัญชีไลน์ของลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อหรือว่าการออกใบเสร็จได้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยพูดถึงประโยชน์ในฝั่งของลูกค้านะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ก็คือลูกค้าก็จะมีประสบการณ์ใช้งานที่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสะดวกขึ้นนะครับ รวมถึงเวลาการใช้งานในแอปเนี่ย ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปโหลดแอปแอปใหม่เพิ่มนะครับ ก็คือตัว LINE เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานระบบผ่านตัว LINE ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นการลดระยะเวลาการรอหรือว่าเพิ่มความสะดวกในการสั่งซื้อให้กับลูกค้ามากขึ้นนะครับ โดย การทำงานทั้งหมดเนี่ยก็สามารถทำงานผ่านตัวระบบได้เลยนะครับ ในด้านของธุรกิจนะครับ ก็คือ ธุรกิจเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลสถิติ หรือว่าพฤติกรรมของลูกค้าได้แบบเรียลไทม์นะครับ ผ่านการ ใช้งานในระบบนะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ยมัน สามารถต่อยอดไปยัง การพัฒนาเป็นระบบ CRM ได้นะครับในอนาคตนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับก็คือสมัยนี้ก็คือเวลาเราจะทำ อะไรให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาก็จะต้องการเรื่องของความเร็วแล้วก็ความสะดวกนะครับในการที่จะใช้งานบริการอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ การจองร้านอาหารเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกมากขึ้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าที่ต้องการจะเข้ามาใช้บริการนะครับ เขาสามารถที่จะตรวจสอบ ว่าวันที่เขาจะเข้ามาใช้บริการเนี่ยมัน มี โต๊ะว่างไหมหรือว่า มี ร้านเปิดหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบรายการพวกนี้ผ่าน ตัว LINE แล้วก็ระบบได้โดยตรงนะครับ ซึ่ง process นะครับการทำงานใน LINE นะครับก็คือ ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเปิด LINE ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อระบบ นะครับเชื่อมต่อตัว user LINE ของเขากับระบบเรานะครับ แล้วก็ดู ปฏิทินนะครับดูเวลาที่เขาจะเข้ามาใช้บริการนะครับ วันที่โต๊ะว่างไม่ว่างนะครับ เลือกวันเวลาได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ยืนยันการจองได้ทันทีนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องไป โหลดแอปสำหรับจองเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าไม่ต้องคอยโทรเช็ค หรือว่าคอยสอบถามพนักงานเพิ่มนะครับ ก็สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านตัวระบบได้เลย รวมถึงตัวระบบเนี่ยยังสามารถที่จะ พัฒนาเรื่องของการส่ง notify แจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ กรณีที่ มันใกล้จะถึงเวลานัดของ ร้านอาหารแล้วนะครับ ก็อาจจะมี notify เพื่อการลูกค้าจะลืมนะครับ ว่าเออมีการ นัด เอ่อนัดเข้าไปที่ร้านอาหารนะครับ โอเค ก็ ในส่วนของร้านอาหารนะครับ ก็อันนี้ นอกจากเรื่องของการจองแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเอาไป พัฒนาต่อยอด เป็นระบบ CRM ได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือเรามีการเก็บข้อมูลของ เอ่อลูกค้าไว้นะครับ เมื่อถึง ช่วงเวลาอย่างเช่น อาจจะเป็นช่วงเวลาวันเกิด หรือว่าช่วงเวลาที่ลูกค้าชอบมาทานเนี่ยก็สามารถที่จะส่งโปรโมชั่น หรือว่าส่งแบบข้อความเชิญชวนให้กลับมาใช้บริการอีกได้นะครับ โอเค ก็นอกจากตัว สอง ระบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำเป็น ระบบพวก CRM ได้นะครับ พวก CRM อย่างเช่น เรา เชื่อมต่อตัวบัญชี LINE ของลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการซื้อสินค้าหรือบริการของ ธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการซื้อสินค้าหรือบริการจากธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมีการ สะสมแต้มหรือว่า สะสมสแตมป์หรืออะไรนี้คล้ายๆกับของร้านสะดวกซื้อนะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะพัฒนาตัว CRM เพิ่มนะครับสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามา ตรวจสอบแต้มคงเหลือนะครับ แล้วก็ดูว่าแต้มคงเหลือเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปแลกของรางวัลอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้มันก็จะ ช่วยในเรื่องของความพัฒนาตัวประสบการณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวธุรกิจแล้วก็ลูกค้านะครับ ซึ่งการใช้ตัว CRM ที่เชื่อมกับระบบระบบ LINE นะครับ ข้อดีก็คือลูกค้าเนี่ยก็จะใช้งานง่ายนะครับ ก็คือคลิกผ่าน LINE ได้เลย ไม่ต้องแบบ มีตัว username password อะไรให้สมาชิกต้องจำนะครับ ก็คือเชื่อมผ่านระบบ LINE เรียบร้อย สามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ รวมถึงสามารถตรวจสอบแต้มแล้วก็แลกของรางวัลได้ทันทีนะครับ นอกจากนี้ตัว LINE เนี่ยเรายังสามารถที่จะส่งข้อเสนอพิเศษหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆในเข้าไปในแต่ละรายบุคคลได้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการสะสมแต้มเนี่ยสมัยนี้ก็ไม่ต้องที่จะแบบพกบัตรบัตรสะสมแต้มหรือว่าพกสมุด สะสมแต้มอะไรต่อไปนะครับ ก็คือ สามารถบันทึกแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีในส่วนของลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นการ สร้างความผูกพันระหว่างลูกค้ากับแบรนด์นะครับ ก็คือ เอ่อมีการ ให้โปรโมชั่น มีการให้ ของรางวัล สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ รวมถึงการที่ลูกค้าเข้ามาใช้ระบบต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะ เก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้านะครับ เพื่อนำมาพัฒนา ต่อยอดไปยังส่วนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราส่งโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการกลับมาซื้อซ้ำหรือว่าการใช้บริการซ้ำให้กับลูกค้านะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ถือว่า ได้เห็นตัว ประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวอย่างของการใช้งานตัว LIFF นะครับ หรือว่าตัว LINE Front-end Framework นะครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการพัฒนาธุรกิจนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ